เจ้าเขาว่าได้เปิดได้แผงโซลาร์เซลล์
ไปยัง
หัวหน้ามันสิล่นมันสิไปลงคาเขานี่แล้ว
โอ้ยมันสิไปหล่นยังไงเนาะ
โอ้ยเกี่ยวเขาเดี๋ยวปิดไปได้บ่ได้ได้ต้องเปิดแล้วนะพง
เกี่ยวแล้วก็เกี่ยว
มันสูงแล้วมันล่นไปบ่ได้ เกี่ยวเขา
อาแม่บ่เห็นหรอก
มันแดดมันก็ไหลแห้งตัวมันแดด
วันนี้ นำน้ำใจของท่านกัมพลนะครับมาลงที่โคกหนองนา
เต็มไปลูก ไปแล้ว เอ้าคือ
โนนนาใหญ่ของน้องกันเกลานะครับนี่พี่น้อง
ไปเต็มไปเต็ม
ที่สาขาแบ่งไปแล้วนะครับเนี่ย
ไป
ด่าเฮียพี่แกมาได้
พี่น้องที่สาขาแบ่งไปแล้วคนละถุงสองถุงนะครับเพื่อไปขยายพันธุ์นะครับ
ลูกน้องเลยป่ะ
เห็นป๋าตายบ่
เนี่ยมันแลนมาอย่าง ไปลองไปลอง
ผมมีเนาะเออโอเค ก็ขยับขึ้นมาครับเนื่องจากว่าอยู่อยู่ไกลเกินไปนะครับ เป็นน้ำใจจากท่านกัมพลนะครับวันนี้ เอามาลงที่โคกหนองนาโนนนาใหญ่ของน้องกันเกลานะครับ
มากกว่าย้ายเว้ยต้องขี่กันตุกปวดตัวเปียงเว้ย ตัดมันหนีเลยดิ เต็มลงไปบ่เต็ม มึงลงไปอยู่บ่ เอาไม้ไผ่มาเสียเจาะเอาไม้ไผ่ไม้ไผ่มาเนี่ยน่ะ ไม้ไผ่มันมันเสียเจาะ
นี่เป็นระบบน้ำในเวลาที่ มีแดดแรงนะครับ หลายท่านก็ทักมาว่าทำไม submerse เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ ถึงต้องใส่แผงหนึ่งสี่แผงนะครับ แต่ว่าเราคำนวณแล้วนะครับ ไม่กระทบกับสมรรถนะของ submerse นี่ฮะดูนะฮะ นี่เราท่อสองนิ้วเลยนะครับไม่ได้ลด นะครับไม่ได้ลดนะครับสองนิ้วนะครับ
ร้านไว้พอดีมันก็ท่วมตัวข้าวได้น้ำ
เออ
บ้านี่อยากเอาแมงข้าม
ฮะ กระใส่ให้แล้วเนาะ
ไปบางลง ตอนนั้นสิบอกว่า
ตัวใดออกออกออกเดี๋ยวผู้มาเล่นก็ออกแล้ว เรียบร้อยนะครับนี่คือความสุขของการได้อยู่บ้านนะครับ นี่คือบรรยากาศความฮักแพง พี่น้องลูกหลานนะครับบ้านเกิดผมนะครับ เป็นวันแรกนะครับที่บพสี่ศูนย์สี่สาม ได้ย่างเท้าเข้ามาในโคกหนองนาเต็มเต็มตัวครับ นอกนั้นไม่ได้จอดข้างนอกครับ เดี๋ยวแรงนี้เราก็จะปรับปรุงถนนเส้นนี้นะครับใช้สัญจรนะครับ ส่วน ถนนเส้นอื่นก็คงไม่ได้ใช้หรอกครับคงจะปลูกต้นไม้ต้นอะไรไป แต่เส้นนี้ต้องใช้เป็นเส้นทาง เที่ยวนะครับ กับเส้นด้านหน้านะครับ ก็จะยังมีดินเละบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา สำหรับ Mitsubishi Triton นะครับ คันนี้ซื้อมาลุยโดยเฉพาะ เนี่ยเพราะ ทรัพย์สินของผมนี่ ผมบอกเลยว่าญาติพี่น้องทุกคนสามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับโดยการแบ่งปัน นะครับผมมี ที่นี่วันนี้มีอย่างนี้เพราะว่าญาติพี่น้องเท่านั้นครับ ผมไม่มีความสามารถในการที่จะดูแลหรือทำอะไรด้วยด้วยตัวคนเดียวได้แน่นอนครับ ลูกชายผมก็มีเส้นทางชีวิตของเขานะครับส่วนผมกับครอบครัวก็คงจะมาอยู่ที่นี่เมื่อ เมื่อสิ้นสุด ชีวิตลูกจ้างนะครับ ด้วยความขอบคุณ จากทีมงาน โคกหนองนาโนนใหญ่ของน้องกันเกลานะครับ มีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ